ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับสำหรับวิทยาลัยเทคนิคตระการพืชผลนะครับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคตระการพืชผลให้บริการประชาชนภายใต้โครงการ อาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 นะครับในเรื่องของการตรวจเช็คสภาพรถก่อนเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตรวจเช็คสภาพรถน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ทั่วไปในเรื่องของการบริการ แล้วก็รถจักรยานยนต์ในการใช้บริการนะครับ ที่วันนี้ก็เปิดเป็นวันแรกนะครับในเรื่องของโครงการก็เรียนเชิญพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมา ใช้บริการได้นะครับ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 16 นาฬิกานะครับ ช่วง 7 วันอันตรายณหจก.ตระการปิโตรเลียมนะครับเส้นอุบลตระการนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ